กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม กอม Channel วันนี้ก็อยู่กับเกม จี ที เอ San Andreas นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ รถกระบะ นะครับ อยู่กับโหมดออนไลน์ออฟไลน์นะครับ อยู่กับรถกระบะคันนี้ นะครับ มันเข้าดูข้างในไม่ได้ดูครับ รุ่นอะไรวะ จำไม่ได้นะฮะ นี้รุ่นนี้จำไม่ได้นะครับว่า เออ ยังไง แต่ที่รู้ตอนนี้ดาวติดนะฮะ เออ ขอไม่เสียเวลามาก เอ้ยเอามาเนี่ย ต้องขึ้นข้างบน เดี๋ยวต้องไปเติมเลือดอาหารก่อนนะฮะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง มันบั๊กนะ ไปด้วย เราไปแต่งรถกันดีกว่านะฮะ นี่ผมมาทิ้งไว้ นี้ดีกว่าตรงไป เร็วขึ้นง่ายกว่าเยอะ เฮ้ย โทรหยุดจนได้ครับ ทำไม ยังไงไม่รู้ ก็ต้องแต่งไหม นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ไหนวะ ยังไงเฮ้ย What the fuck? ห้องอะ กินข้าวก่อน กินจนอ้วกเดี๋ยวๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ห้าสิบบาทดีกว่า อันนี้ดีกว่า งงเลยครับ อ่าพอเดี๋ยวอ้วก อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามากินนี่แล้วก็ผิดด้วย บ้าเปล่า ร้านอะไรอ่ะ ร้านตัดผมใช่ป่าวะ เราก็มาตัดผมพอดี จะผมอยู่หรอก ถอดหน้ากากมาไง อยากถอดหน้ากากก็ได้ถอดกัน ไม่ต้องถอดหรอกงี้เท่ดิ ร้านก็ร้านสักผม นี่ โอ้มองหาเจาะค่า เฮ้ยสักดีมากไหน
Ah, no!
อ่ากดบวกบวกนี่ เขาใส่เทอร์โบก่อน แค่นั้นแล้วก็ออก นี่แหละครับ มันก็หลุดเหมือนเดิม คลิปนี้มันหลุดบ่อยคงต้องหยุด stream แล้วมั้งเนี่ย เติมเลือดเหมือนเดิม ใส่เทอร์โบ ก็เราก็ไปซิ่งกัน ขี่รถเล่นกัน ครับ ลืมลืมลืม เต็มทุกที เออ เต็ม เดินออกครับ โอเคพี่ ขอบคุณครับ สีนี่ห่อเท่เลย ตัดผม ตัดผมแล้วก็ เออ ลองนี้สิ อันนี้ดีกว่า เท่ดิ โอเคครับพี่ โอ้โอ้ ยอดแล้วยอดเนาะ โอ้
Oh, motherfucker!
มา บ้าป่ะ ออกเลยครับ ไฟนี่เขาใส่ไม่สวยนะ เอ้ย โอ้ย สีเดิม โอ้ย โถโถโถแม่เจ้า เราจะมาจอดที่นี่ แล้ว let's go เพื่อ ไปครับ ขี่รถบนทางนี้ ว่าแล้ว โอ้โห ดูมันขี่ ขี่รถทำไมชักช้า ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย ไปยังจะช้า โอ้ ไปไม่ได้อะ โอ้ได้ ขี่รถเล่นนะครับ เราวันนี้ เอ้ย เอ้ย โอ้โห แถวนี้มีแต่รถบ้าน ไปใช่ไหม ไม่เป็นไรได้ไงข้างหลังเป็นแล้วเนี่ย ถ้ามันแหลกๆหน่อยหรือยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับไม่เหมือนคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วมันจะแหลกนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ อืดเลยไม่ได้ใช้เทอร์โบไม่ได้อ่านแต่ เยอะ คือไปไหน ไปตามทางแล้วนะ เฮ้ย โอ้ รถไถรถไถ เฮ้ย ตำรวจซะด้วย ครับปั๊บ ผ่านนะครับ ครับนี่มา ผมนี่เบอร์รอง เฮ้ย ล้ำเส้นล้ำเส้น เอาละครับเปิดตัวผม ไปแล้วครับ ไปแล้วโอ้ย เราตรงไปตรงไปตรงหน้าตรงไปตรงไปตรงไป เบรกกับคันเหยียบคันเร่งมันไม่เหมือนกันนะ ไปแล้ว อ๋อ อืม ไปครับโอ้ สำนักทัก ไปกลับไปกลับกลับกลับ กลับไปไหนอ่ะ เดี๋ยวหาทางออกก่อน เออทางออก ไปเพ่โทอะไรวะ อยากดู แหมเจ้ามามีตรงนี้ให้ไปก็ไม่ไป ไปต่อต่อต่อ ไอ้เหี้ย สองนาทีแล้วอ่า ต่อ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  เราก็กลับมาที่เดิม หาบ้านเช่าอยู่ดีกว่าโอ้ย มา เซฟตรงเนี้ย เพื่อ ลงรถมีไหม โอ้ย มีที่เซฟใกล้ๆตรงไปถนนใหญ่ ไหน บนนะ นี่ <coughs> หากะลีขึ้นครับ แล้วมีที่เซฟใกล้ๆที่นี่อีกไหม โอ้มีตรงนี้กับตรงนี้โอ้ ตรงเนี้ยมันตรงวะ วิ่งหาก่อน โอ้โธ่ ตรงนี้ เงินอยู่ห้องนี้ อ้าว มันห้องวะ ลงไป ไม่มีเงิน อยู่บนบ้านป่ะ save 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 ไอ้ช่า โอเค สงสัยเป็นเพราะ Steam ไม่มีอะไรอะ เราขออภัยกันด้วยนะครับวันนี้ ขออภัยกันด้วยนะ ได้ได้ละ ขอไปเติม ก็ save ก็ได้ แต่ save มันจะหลุดเปล่า save เมื่อกี้เห็นมาหลุดไปทีเงี้ย ทำไมมันหลุดบ่อยจังวะ จี ที เอ ครับกับ วันนี้ก็มาต้องถามกันครับ วันนี้กับรถ ดีแม็ก ใช่ไหมไม่ใช่ดิ ดีแม็ก ไม่ใช่ รถกระบะแต่งนะครับวันนี้อืม คนทำค่อนข้างจะสวยนะครับแต่ไฟนี่มัน ต้องไปแต่งให้เหมือนจริงหน่อย ไม่ใช่ เออใส่สีไม่ใช่สีรุ้งแบบนี้นะ ใส่เป็นสีขาวหน่อยได้ไหมครับ คือแบบนี้มันผมไม่ค่อยชอบนะ แต่ก็สวยดีนะครับจินตนาการนะครับอ่ะ ครับ แค่นี้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็ ได้ครับ จัดให้ หวยพ่องอ่ะ เยี่ยม เดี๋ยวผมพาตีกะหรี่ครับ นี่ครับ ตีแถวๆนี้ มันจะไม่เห็นอะนะครับกำลัง โอ้โอ้ เย้ ชี้ได้ไหมคะชี้ มันเห็นหัวนะ ไม่เหมือนจริงอ่ะ ครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าก็ น่าจะเป็นอัดมันไม่นี่สตรีมแล้ว ครับเป็นไงบ้างนะ สำหรับคลิปของผม ที่คนก็น่าตื้นตันใจ การ หลุดของมัน โคตรบ่อยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นการกดติดตาม นะครับ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาบ๊ายบาย ไปก่อนแล้วนะครับ เฮ้ย ข้าวยากข้าวเย็นขนาดนี้วะ เนี่ย นี่ไม่ ไม่ โอ้นี่มันเขี้ยวเลยไอ้สัส เอาเนี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ยมันอะไรเหี้ยมันโอ้ เดี๋ยว น้อยน้อย อ้าวตาย ไอสัตว์ เจอกู เดี๋ยวนี้ไม่พ้นหรอก ครับมันก็จบแค่นี้นะครับมันจะจบมาหลายจบแล้ว ครับบายไม่มีคนดูตื้นตันใจมาก